พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 23:30 น.แอสตันวิลล่าพบนิวคาสเซิล ยูไนเต็ด สนามวิลล่าภาคผู้ตัดสิน จาเรต ชิลเลต ศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 33 ของฤดูกาลนี้ถือเป็นหนึ่งในเกมที่น่าจับตามองที่สุดของสุดสัปดาห์เมื่อแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยทั้งสองทีมต่างมีเป้าหมายชัดเจนในการแย่งพื้นที่ท็อปไฟเพื่อโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า เจ้าถิ่นวิลล่าแม้เพิ่งตกรอบจากเวทียุโรปด้วยน้ำมือของเปแอสเชแต่พวกเขายังโชว์ฟอร์มแกร่งในลีกด้วยผลงานชนะ 9 จาก 10 นัดหลังสุดภายใต้การนำของอูไนเอเมรีพวกเขายังรักษาสถิติในบ้านได้ยอดเยี่ยมและมีแนวรุกที่กำลังเข้าฝักโดยเฉพาะลีออนไบลี่และโอลิวัตกินที่พร้อมลุยแนวรับคู่แข่งเต็มที่ทางฝั่งนิวคาสเซิลทีมของเอ็ดดี้ฮาวกำลังอยู่ในช่วงพีคชนะติดต่อกันถึง 6 นัดยิงรวมถึง 18 ประตูในช่วงนั้นโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ถล่มคริสตัลพาเลซ 5-0 ความมั่นใจเต็มเปี่ยมแม้จะยังมีปัญหาแนวรับจากการขาดหายของสเวนบอตมันและจามาลาเซลแต่พลังเกมรุกนำโดยอเล็กซานเดอร์อิซักและเจคอบเมอร์ฟี่ก็กำลังร้อนแรงไม่แพ้ใคร จากฟอร์มที่ใกล้เคียงกันสถิติการพบกันที่สูสีและแนวโน้มเกมเปิดหน้าแรกเกมนี้จึงอาจออกได้ทั้ง3หน้าแต่โอกาสเสมอหรือทีมเยือนบุกแบ่งแต้มกลับไปมีสูง บทสรุปเดิมพัน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่รองนิวคาสเซิลบวก 0.25 เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สกอร์สูง 2.5 ประตูมีลุ้นยิงกันสนุกตลอดเกม